ชาวราศีตุลทุกท่านก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่าน ในช่วงนี้ท่านก็ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีตุลกันว่า ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคม ติดต่อเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดาว พระพุธนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย ภายในวันที่ ยี่สิบห้า เข้าสู่ราศีพฤษภ จะทำให้ชาวราศีตุลทุกท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หลายด้าน รวมทั้งด้านการงานและก็โชคลาภความรัก ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนั้นได้รับฟังกันไว้ การฟังนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังเพื่อ เราจะได้รู้ทันเหตุการณ์ สิ่งไหนควรจะแก้ไขหรือว่าสิ่งไหน เราที่ไม่รู้เราก็จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ ชาวราศีตุลทุกท่านนั้น พูดถึงในเรื่องของการงานช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าจะโดดเด่นมาก พอเข้าเดือน พฤษภาคมมาช่วงที่จะสิ้นเดือนพฤษภาติดต่อเดือนมิถุนายนนั้น ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่เลวร้าย ก็จะคลี่คลายหายไป ก็จะกลับมาดีในช่วงนี้ ดวงของท่านนั้นจะกลับมาดีตลอดไป คนที่เคยเกลียดเคยชังกัน อย่างกับเมื่อก่อนนี้ก็จะคลี่คลายหายไป เหตุนี้ก็เพราะว่าภายในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ก็จะมีดาวพระพุธนั้นได้โคจรโยกย้าย ซึ่งจะทำให้ราศีตุลของเรานั้น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ จะมีพลัง ที่แข็งแกร่ง จะเป็นคนคนที่มีศักดิ์ศรีและมีบารมีมาก ดวงชะตาของท่านนั้นจะนำพา ให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตพูดถึงในด้านของโชคลาภ ชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือน มิถุนายนนั้นท่านจะมีลาภก้อนโต เข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือว่าขายสิ่งของต่างๆในช่วงก่อนนั้นที่ว่าขายไม่ได้แต่ช่วงนี้ท่านอาจจะขายได้ เพราะว่าเป็นดวงชะตาที่ดีแล้ว แต่มาในช่วงนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยบอกขายก็จะขายได้และขายดีอีกต่างหากชาวราศีตุลในช่วงนี้ดวงดวงชะตาของท่านนั้นถือว่า ดวงการงานนั้น บางท่านก็อยากจะเปลี่ยนงานก็ จะทำได้ในช่วงนี้บางคนก็เบื่อหน่ายเพราะว่าการทำมาหากินนั้นอยู่จำเจก็อยากจะเปลี่ยนก็จะมีโอกาสเปลี่ยนได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านต้องการอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการในช่วงนี้ บางท่านนั้นอยากจะเปิดกิจการที่เรียกว่าการค้าขาย อยากจะขายของเป็นส่วนตัวก็จะขายดิบขายดีจะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงนี้อนาคตของท่าน จะก้าวหน้า ไปสู่ความสำเร็จทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่ ก็จะมีความสำเร็จอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านชอบค้าขายก็จะขายดิบขายดี จะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดชาวราศีตุลในช่วงนี้ ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้น ดาวพระพุธ ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นจะทำให้ชาวราศี ตุลนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีความสำเร็จหลายอย่างท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆและแปลกๆใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการดำรงชีวิต ในช่วงนี้ท่านก็จะออกสังคมบ่อยครั้ง อาจจะไปพบเจอกับผู้คน อีกมากมายบางครั้งก็เป็นเรื่องของการงานที่ต้อง ทำหรือว่าต้อง นำพา ในการทำงานในช่วงนี้ ก็ถือว่า บางท่านนั้นหากว่าทำงานเกี่ยวกับรับราชการบางท่านก็ต้องมีโอกาสที่ มีการสับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายตำแหน่งกันถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่ารับจ้างทั่วไปอันนี้ก็จะมีออเดอร์หรือว่าจะมีคนมาใช้บริการกับท่านอยู่มากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัท ก็จะมีคนยกย่อง นับหน้าถือตาท่านในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีอาจจะได้เป็นผู้นำอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครมาให้ท่านเป็นผู้นำถ้าหากว่าท่านได้เป็นแล้วก็อย่าจะอย่าใจร้อนจะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ ก็ จะเป็นผลดีกับท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินในระยะนี้จะมีการ ที่เรียกว่าใช้จ่ายอยู่มาก อาจจะมีของที่เราเคยใช้อยู่นั้นมีการชำรุผุพัง หรือบางสิ่งบางอย่างนั้นเราก็จะต้องซื้อเปลี่ยนเพราะว่าเราใช้มานานสิ่งของบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะหมดอายุในการใช้งานเราก็ต้องซื้อหรือว่าหาเปลี่ยนใหม่ จึงทำให้ท่านในช่วงนี้ มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกในด้าน ของรายจ่ายในช่วงนี้ ของที่ท่านจ่ายนั้นก็จะมีเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าหนักบ้างเบาบ้างก็ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เราซื้อหรือว่าเราจัดหามาในช่วงนี้ บางท่านที่เคยลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายท่านก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินจัดว่าดี ไม่มีขาดมือหรือว่าไม่มีบกพร่องในช่วงนี้ท่านอาจอยากจะได้ อะไรก็จะได้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นช่วงนี้คล่องตัวดี ในด้านของความรัก ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน มีคู่อยู่แล้วบางคู่ก็จะมีการหวาดระแวงกัน ในช่วงนี้ การ พูดการจานั้นอาจจะมีการจับผิดกันได้ ก็ขอให้ท่านพูดอะไรก็ให้ระวังเขาไว้ในช่วงนี้ บางครั้งอาจจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันได้บางคู่ก็ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันผัวพูดดีเมียพูดเพราะเอออย่างนี้ก็อยู่กันได้ ก็เรียกว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีทั้งดีและก็ไม่ดีปะปนกัน สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ท่านจะพบเจอกับคนที่เรียกว่าใช่ อาจจะคบกันเป็นเพื่อน กันไปก่อนแต่ต่อไปอาจจะเป็นแฟนกัน หรืออาจจะเป็นคู่กันก็ได้ก็ถือว่าช่วงนี้ ก็ยังดูใจกันไปก่อนต่อไปภายหลังหรือว่าภายหน้า ในวันข้างหน้าอาจจะมีการแต่งงานกันก็ได้ในช่วงนี้ ภายในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า นั้นดาวพระพุธจะเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นซึ่ง ดาวสองดวงนี้จะอยู่ในราศีพฤษภนั้นก็คือดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงจะทำให้ชาวราศีตุลนั้น ได้พบกับแสงสว่าง <coughs> อันรุ่งโรจน์จะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะเป็นการที่เรียกว่าโดดเด่น ชาวราศีตุลในช่วงนี้ ในด้านที่ต้องระวังนั้นก็มี ในเรื่องของการงานถ้าหากว่า งานที่ท่านทำนั้น จะเป็นงานส่วนรวมหรือว่าเป็นงานส่วนตัวถ้าหากว่าท่านทำกันในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่น หรือว่ามีการยุยงส่งเสริมหรือว่า กลัวว่าเราจะดีกว่าอันนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้ในด้านของการอิจฉาตาร้อน จะทำให้ตัวของเรานั้นปวดหัวอีกต่างหากในช่วงนี้ บางคนก็ ทำให้เราเรียกว่าไม่สบายใจ หน้าไหว้หลังหลอกพูดจาเรียกว่าเอาเนื้อเอาน้ำไม่ได้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้คนในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ตามโรงงานหรือว่าตามงานบริษัทนั้น ก็จะมีการชิงดีชิงเด่นกันอีกต่างหากก็คอย ระวังเขาไว้อาจจะมีเจ้านายมาคอยจับผิดเราเราทำผิดอะไรนี่ก็บางทีอาจจะย้ายงานให้เราไปทำงานอื่นก็ได้ ก็ถือว่าการทำงานในช่วงนี้จะมีการสะดุดอยู่บ้างในเรื่องของการงานชาวราศีตุลนั้นสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการเงิน คุณมีใช้มีสอยมีจ่ายอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนที่เรียกว่าอิจฉาตาร้อนคอยอิจฉาท่านก็มีอยู่ในช่วงนี้ แต่ท่านก็ต้องระวังคนใกล้ตัวอีกต่างหากอาจจะมารบกวนในเรื่องของเงินทองบางท่านก็อยากจะมาขอหยิบขอยืมเอาไปลงทุนบ้างบางคนก็อยากจะเอาไปใช้อย่างอื่นบ้าง จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องปวดหัวเกี่ยวกับคนที่มาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องทรัพย์สินของเราอาจจะมีการสูญหายในช่วงนี้ อาจจะมีการที่เรียกว่าเราไม่ได้ระวังเนื้อระวังตัวอาจจะมีคนมาหยิบเอาของมีค่าของเราไปในช่วงนี้ให้ท่านระวังถ้าหากว่า ท่านระวังแล้วถ้าหากว่ายังรู้ว่าใครเอาของของเราไปก็อย่าไปใจร้อนใส่เขาให้ใจเย็นๆก็ไว้ ถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะถึงโรงถึงศาลหรือว่ามีเรื่องมีราวต้องขึ้นโรงขึ้นศาลศาลกันได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้อย่าใจร้อน เรามาดูในสิ่งที่ ดีๆกันบ้างสำหรับชาวราศีตุล ในช่วงนี้ ดาวพระพุธได้เข้ามาสุอยู่ในราศีพฤษภนั้น ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นในด้านของการงาน จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูงานของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานรับเหมาหรือว่างานก่อสร้างนั้น ท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่ไม่ขาดสายมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ บางท่านก็มีงานจนล้นมือถึงกับต้องรับคนงานเพิ่มอีกก็มีในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ถือว่า มีกินเหลือใช้ มีเก็บมีออมเข้าไว้ในช่วงนี้บางท่านนั้นก็อาจจะต้องมาขอพึ่งบารมีท่านก็มีในด้านของความรักนั้นท่านอาจจะเจอ คนที่เรียกว่าแสนงอน คอยแต่เอาใจของตัวเองก็ขอให้ เรานั้นทำใจเย็นๆเข้าไว้อย่าไปหงุดหงิดในด้านของโชคลาภก็อีกเช่นเดียวกัน ในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ได้ อาจจะเป็นผลดีอาจจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาหาท่านก็ได้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ ดวงก็จะดีอาจจะมีโชคลาภได้จับเงินก้อนโต ก็อาจจะเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ชาวราศีตุลภายในช่วงของเดือน พฤษภาติดต่อกับเดือนมิถุนายนนั้น ท่านจะมีดี และก็มีสิ่งที่จะต้องระวังกันอีกก็มีท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปของเรานี้ถ้าหากว่าท่านฟังแล้วเห็นว่าดีก็กดติดตามไว้เราจะได้พบกันใหม่อีกในคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับ